สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิพามาโต้ลมหนาวเด้อจ้า
โตลมหนาวอยู่กลางทงเลยครับมื้อนี้ <laughs> พอดีเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเนาะช่วงนี้เนาะได้เป็นเมนูหยังครับมาโตลมหนาวมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮา
แม่นจ้ะ ก็เป็น
ย่างคอหมูจ้า
โอ้ยคอหมูย่างครับพ่อดำย่างเองย่างใส่ถ่านใส่ถ่านอ่อนๆครับใส่กับหยังเนาะครับนี่เพิ่นเอิ้นว่า
ใส่กับ
ตำบักถั่
ตำหมักถั่ว
ว
โอ้ยตำบักถั่วตำแบบลาวๆตำนั่นได้ตำแบบลาวๆตำใส่แต่มะเขือเคือกับอันมะนาวนี่ครับความแซ่บนี่จั่งซี้แหละ
บ่ บ่แม่นพ่อดำเอาคนลาวมาใส่
หึ ว้ายที่ขาดบ่ได้นี่คือปลาแดกครับเนาะ
แม่เอ้ยขาดครก
โคก
โอ้ขาดครกบรรยากาศดีๆครับยามมื้อแลงลมหนาวทางบ้านบ่าวดำกินข้าวใหม่ข้าวร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ยน้องวุ้นคือสิหิวแรงเนาะมาแต่โรงเรียนใหม่ครับมื้อนี้
โรงเรียนใหม่โรงเรียนใหม่
โรงเรียนใหม่ โอ้ยเอา
อย่าเป่าหลายจ้ะ
น้ำลาย
ๆมาๆพี่น้องมาใส่แซ่บๆนำน้องวุ้นน้องวายพ่อดำครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
บ่ต้องเอาออกเบิดดอกเนาะ
แม่นจ้ะ แต่มัน
แกมผักสลัดแหน่ครับแกมบักถั่วพูนำป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ
อื
มาๆพี่น้องมา
ม
พี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นว่าจะกินนำเด้ว่าตำบักถั่วของแซ่บครับยุบใส่กันเลย
มื้อนี้จักโล
อืมมื้อนี้เอาไปเลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยโล
หนึ่งพันหนึ่งร้อยโลกเพิ่นว่า น้องมันก็ให้หนึ่งพันหนึ่งร้อยโลกจ้ะ
น้องว่าให้หนึ่งพันสองร้อยโลจ้ะ
มื้อนี้ได้
จ้ะ
สูตรฝีมือไผตำบักถั่วมื้อนี้คือแซ่บแท้
บ่แม่นพ่อดำตำบ่
ทุ่งนาก็คักๆเนาะลงมาบ่มีฮอดคนเลยครับเพิ่นแล้วข้าว
แต่มี เอิ่ม มีอากาศ
บ้านพี่น้องเราเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วบ่น้อมิด
พี่น้องคือบ่ตอบแหม
มิดจัด
พี่น้องเป็นอากาศไงมาบอกแล้วว่าเกี่ยวแล้วจ้า ยังบ่แล้วเลย
อืม ถ้าพี่น้องยังเกี่ยวบ่แล้ว เอิ้นน้องวุ้นไปช่วยได้เด้อจ้า
อืม เบิ่งครับถ่านอ่อนๆอืมบักถั่วพูอ่อนๆนี่กับตำบักถั่ว
เอ้า
อืมข้าว
ข้าวขายดีกว่าหมู่จ้ะ
เอ้าอ้อมันเข้ากันกับอันข้างคอหมูย่างครับก็สิว่าข้างหมู
อืม ข้างหมู่
คอหมูย่างอืมอันพี่น้องผู้บ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวเด้อครับเด้อเพราะว่าอันเฮ็ดรายชื่อเพิ่นตกครับ
อืม พ่อดำ ถ้าพ่อดำบ่อิ่มน่ะ นี่เด้อจ้ะหมู
<laughs> หมูอ้วนบ่ อื้อหือน้ำตำบักถั่วทั้งพี่ครับ
แต่ขาน้องวายกินบ่อิ่ม
ค่ะ
พ่อ พ่อดำนี่ล่ะจ้ะ เป็นตาอิ่มเสร็จ
อืมแม่ตัวใหญ่กว่าหมู่แหละ ตัวใหญ่กว่าหมู่กินอิ่มแท้ปานนี้
ให้เพิ่นพาแต่คุยกันโลด พ่อดำสิกินเบิดปลา ของแซ่บเนาะ ข้าวใหม่ๆร้อนๆกินกับหยังก็แซ่บ อื้อหือ
อืม
ลมหนาวเนาะ รักษาสุขภาพไขมันเด้อครับ เป็นไดบาดนี้
ย้านพ่อดำกินเบิดปลาจ้ะ
อื้อหือ ปั้นข้าวใหญ่ๆใส่เลยครับ พี่น้องผู้อยากลดหุ่นครับ น้องวุ่นน้องวายกินเพื่อครับมื้อนี้
พี่น้องว่า เอิ่ม บอกว่าหิวแล้วบ่ลดแล้วจ้ะ <laughs>
อื้อหือ ลงมาหลีลมอยู่บังคันนา
อืม
ปานนั้นลมก็ยังลงมาฮอดนำคือเก่า อืม
รู้ทัน
หึ รับเข้ามาครับ ออกกล้องแหละ <laughs> อ้าวจักหน่อยพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็น โอ้ย
นู่นตัวใหญ่อยู่ดอกล่ะ
ว่าแต่ว่าน้ำนัวนี่ก็คักได้ทั้งพี่ อืม เบิ่งครับ เผ็ดๆ หือ เป็นไงคนจอย
น้องวุ้น
หึ
น้องวุ้นบ่ได้ตัวใหญ่ แต่น้องวุ้นหน้าใหญ่
หึ
น้องวุ้นเลยออกกล้อง
แม่นบ่
บ่แม่นจ้ะบ่แม่นเห็นมาว่าอืมใหญ่หน้าใหญ่กว่าพ่อดำอีกบัดนี้
สิส่ำกันเบิดแหละครับ ขอมากินแซ่บสู่พี่สู่น้องเราเด้เอาข้าวอีกบ่ใครต้องการข้าวบอกได้สั่งได้ครับพี่เอาขึ้นมาเทื่อละหลายบ่ได้เด้
ถ้าพี่น้องสั่งห้ากิโลเดะ
มีส่งคือกันแหละกำลังเกี่ยวแล้วใหม่ๆเนาะ
อืมพยายามถ้าพี่น้องสั่งหนึ่งหนึ่งเม็ดเดะ
หือ บ่มีดอกจ้ะน้องวุ้น
อืม
อืมจริงดิ
รู้สึกว่าหอมพริกไทยอยู่บ่
กะหอมหอมอยู่เดะล่ะอุ๊ย
หือ
หยิบทันจ้ะ
หมูดอง พี่น้องก็สิว่าแล้วมื้อนี้หมูกินหมูอีกแล้ว <laughs> แบบนี้นะคักได้พอลำว่ามันพลอยเนาะ
น้องวุ้นมัก
มันบ่คือบ่คือเนื้อโดยตรง
น้องวุ้นมักแบบเนื้อติดมัน
แม่นเอาคนจอยเอาสู้ๆเผ็ดอยู่มื้อนี้นะ
พอดีจ้ะ
อืม
พอดีแซ่บ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ขาดคือแล้วดอกครับ พี่น้องอยากให้น้องบุญน้องไหว้กินหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาไว้
อืมกินข้าวจ้ะ
กินข้าวบ่
<laughs>
กินกุ้งล็อบสเตอร์
กินปูอลาสก้า
ตั้งแต่กินมานี้ก็ทันละกินจักอย่างดอกปูล็อบสเตอร์ก็ได้อืมจำได้มันคัก
สั่งข้าวแหน่จ้ะ
อืมอืมบ่เชื่อลองเบิ่งเอา
กินบ่ลงเลยข้าวขายดีสุดแหละ
ให้น้องวุ้นถ้าน้องวุ้นกัดล่ะ <laughs> อืมเอามา
หือ
ทางคนจอยคือยังหลายแท้ครับ
หือ หนูวุ่นหลายกว่า
คันได้บ่วงมาซดตำบักถั่วนี่คือสิคักเนาะ
เบิดพอดีจ้ะ
เอาขออนุญาตยุบละบาดนี้
ถ้าได้บ่วงมาซด เอ๊ย บ่แม่นซด มาตักกินเนื้อหมูคงสิดี
เบิดพอดีล่ะจ้ะ
บ่เอาผักบ่เฮามื้อ
พ่อดำบ่ได้กินผักเลยมื้อนี้น่ะ
นี่ไงผัก
อืมอืม
อืม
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 พอดีกรอบถั่วพูอืมเอาหมูนี่ยุบ ยุบใส่หมักถั่วหมักถั่วใหม่ๆกรอบๆ
พ่อดำ
หือ
ช่วงนี้มีหนูบ่
มีเนาะอยากบ่เดี๋ยวสิพาไปใส่บ่วง
อืม
เอามาขายแหม
หือ
เอามาขาย
<laughs> แซ่บๆอีกแล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้มามามาคำใหญ่ๆ
กินเพื่อพี่น้องบ่
อืมพี่น้องพ่อดำลดหุ่นเพิ่นว่า
พ่อดำคือบ่ลดหุ่นแหน่
หือลดบ่ได้แล้วเราต้องกินเพื่อเพิ่นนำได้
น้องวุ้นสี่สิบสี่แล้วจ้ะ
หา
อืม
หมู่เอื้อยวายยังบ่ฮอดสี่สิบสี่เลย
อิ่มแล้วบ่นี่เอาแม่
ยังจ้ะ
เอาเอาเอาน้องน้อยว่าพ่อดำกินเบิดปลาแซ่บคักบ่ตำบักถั่วพ่อดำนี่
<laughs> เค็มปี
ปี๋
๋
อื้อหือนี่แหละครับเพิ่นว่าคันกินเบิดแล้วอิ่มแล้วเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บ <laughs> อืมคันเค็มมันสิเบิดปานนี้ตัวฮอดพี่น้องเราแล้วบัดนี้
เออว่ายเบิดเขาจักปั่นแล้วนี่นะ
โอ้นับบ่คู่เลยเบิดเครื่องติ๊บ
<laughs> น้องวุ้นเบิดในหนึ่งจ้ะ <laughs> ถ้าก็ว่าเบิดเครื่องติดน้องวุ้นก็เบิดให้หนึ่งจ้ะ
อืมน้องวุ้นกินเบิดไห่หนึ่งพู้
อืม
น้องซีเริ่มมาทำงาน
หือ อิ่มบ่ อิ่มก็ เล่มทั้งหมูไปแล้ว วางมันสิจอย <laughs>
ถ้าหนูวุ่นกินเบิดไห่หนึ่ง พ่อดำสิกินเบิดส่ำใดล่ะบัดนี้
อืม
ทั้งโลกจ้ะ
<laughs> น้องวุ้นกินเบิดให้หนึ่งพ่อดำกินเบิดทงหนึ่งเลยครับ
ไห่หนึ่งกับถุงหนึ่งมันก็คือกันนั่นล่ะพ่อดำ
พ่อดำว่าบ่คือเดะสะกดบ่คือกัน
มื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศจักดีจักหน่อยมื้อนี้
บรรยากาศหนาวเลยมีความสุข
อืม แต่ละมื้อพี่น้องสิเห็นแต่แสงแดดครับ เพราะว่ายามนี้แดดส่องเพิ่นว่า
อื้อ ข้าวอันสุดท้ายกินให้ดอก
บ้านพี่น้องก็แดดส่องคือกันอยู่บ่ มิดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เป็นไดแดดส่อง นี่แหละครับเรานัวหัวม่วน ตำบักถั่วก็นัว
เหนือหรือเข้ม
เอา
จริงๆมันก็แซ่บความพ่อดำว่านั่นแหละจ้ะ แต่อันนี้มันอิ่มแล้วก็เลยเว้าปานนั้นล่ะจ้ะ
เฮ็ดหยังนี่ อืม
จ้ะ
กินข้าวยังบ่เบิดเลยน้องมุ่นเบิดเลย
อืม
แบ่งให้น้องวุ้น
อืม ตอนนี้อยู่ข้างหน้า พี่น้องคือสิอ่านกินมาแต่หึงแล้วครับ เบิ่งพ่อดำจัดให้ แซ่บๆครับ คันที่ยากก็คือจะยังแซ่บแท้ๆ <coughs> ตำบักถั่วก็ได้ <laughs>
ตำกินเองดีกว่าไปซื้อเขากินเด้อจ้า
แม่น มักก็ได้ปรุงเอาครับ ชิมแล้วปรุงเอาโลด มักเผ็ดมักนัว คันมักคือพ่อดำนี่แซ่บ
อืม
อืม พ่อดำรู้จักครับ น้องวุ่นน้องวายคิดหยัง อืม ขบวนนกเอี้ยงครับ
แต่พอมันคือเอิ้นว่าเอียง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 
อืม
<laughs> เอี้ยง
อืม เบิ่นตอนมะเขือเคือให้พี่น้องเราก่อน
อิ่มแล้วล่ะ
สองป่องแล้ว
หืมบ่อิ่มก็ยากคะ
เบิดแล้ว
ยังเหลืออยู่เด้อแต่ก็ช่างดอกจ้ะ
มักถั่วเบิดสวนหนึ่ง หมูครึ่งโต ข้าวถุงหนึ่งครับมื้อนี้แซ่บๆฝากพี่ตอนน้องเฮา
ผักอีกจ้ะ
บัดนี้ อืมผักบักแตงอีกหลายหน่วยบรรยากาศทุ่งนาครับเพิ่นกำลังคนแล้วมื้อนี้ครับบ่ได้มาเจาะเพิ่นหลายมื้อแล้ว <laughs> ตั้งแต่เพิ่นมาเกี่ยวพุ่นแหละครับเอาเอาเป็นว่าพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้ที่กดเข้ามาเบิ่งก็ดีเนาะผู้ที่ซอยคอมเมนต์นำก็ขอบคุณหลายๆครับ เฮาก็บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องได้แม่นบ่
แม่นจ้ะ
มีแต่คำว่าแซ่บๆครับ แซ่บๆบ้านๆเนาะ เอา เมื่อไปบัดนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ